มินจูจ๋า มินจู มินจู สวัสดีค่ะ มินจู
จ้าก่อนจ้าก่อน
มินจู
จ้า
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 เออเออ อันใด อันนั้นนะ มักมัมเบอรี่นะมันยังรู้จักต้นนะ ต้นมัมเบอรี่นะ เออ โอ้ โอ้ นี่ เอานะ มินจูช่วยตาเก็บถั่ว มินจูมาเก็บถั่ว พี่ฟอไปโรงเรียน น้องมินนะนะ แต่งอะ ลูกตุ่มลุมติมริมที่มันใหญ่แดก็เอาไป ใส่ถุง จิ้มตานะ ไม้จิ้มตานะ น้องมินนะ ไม่ค่อยมีหรอก โอ้บุญพูดนะ ลักสูงเอาไปถึง ยายยินยังบ่มาแท้มั้ง โอ้ มาก็ดีแล้วนี่ เดี๋ยวเอายอดอันนี้ไปไว้ใส่แกงเห็ดก่อน อันมันมันเป็นเมือกกว่าไอ้ที่ว่าต้นน้อยเนาะ มันนั่นแหละใส่แกงปลาเป็นเมือกกว่าว่ะ แต่ก็เอาไปใส่ เอาไปไว้ใส่แกงอันนั้น แกงเห็ดละโงก อ่ะ วางคันนะคะ โอ้กระเจี๊ยบได้พอต้มบ่ กระเจี๊ยบน้อยอะ กระเจี๊ยบน้อยตามขะแนง ต้นเมมันตัดทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวยายไปเบิ้งผักขี้ตูกันเด้อ ยายเบิ้งผักขี้ตูจากสี่ห้ายอด มะขามป้อมแจกด้วยค่ะคุณผู้ชม มะขามป้อมที่ เขาแจก <laughs> เนี่ยจ้ะเป็นมะขามป้อมลูกใหญ่ ปลูกไว้เนาะ เป็นลูกเราก็จะได้กิน มันมีประโยชน์มะขามป้อม มะขามป้อมป่าสมัยก่อนมันก็มีเยอะแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเราไม่ได้เข้าป่าแล้วเราไม่มีกินละ อะไรก็ต้องปลูกกิน เดี๋ยวยายเก็บอันนี้ไปไว้ใส่แกงเห็ดก่อน พริกมันรกเนาะอืม ถ้าบลกแล้วดกจังเด้อพริกอันเนี้ย พริกกินดาเนี่ย พริกกินดา อืม มินจูจ๋า จูน้อย มินจูน้อย ไปลูกไปขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวยายจะไปเก็บตะขบให้ ไป ยุงเยอะต้องคอย คอยดูอยู่ใกล้ๆยุงเยอะยุงลายนะ มินจู มินจูเล่นอยู่นี่นะยายไปเก็บตะขบให้นะ มินจูจ๋า มินจูจ๋าเอาแล้วได้ลูกโป่งที่ห้าแล้ว มินจ๋ามา เอา สาวน้อยมินจูมินจูจ๋า มินจู ไหนเผ็ดทำยังไง ไหนเงยขึ้นสิ มินจูจ๋า อะเรียกยายจ๋าสิยายจ๋า ตาจ๋าสิ ตาจ๋า ตาจ๋า มินจูจ๋า อ่ะเรียกตาก่อนติตาจ๋าอยู่ไหน เดี๋ยวให้ตาเอาหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปนอนหลับ เอ้า เอา จ้าก่อน เอาอันนี้ลูกอ่ะ อย่าดึงออกมา อ่ะ อย่าดึงออกมาค่ะ มาทางนี้ลูก น้องมิน มินจ๋า พอแล้วพอแล้วลูกมา มาได้แล้วมาเร็ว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  อ่ะมินจูจ๋า จ้า มินจูน้อย อ่ะเต้นดิอ่ะเต้นดิจะจริงจริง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  มินจูเต้นแบบไม่มีดนตรีก็ได้นะโอ้โห คนก็มีดนตรีในหัวใจ <laughs> ไปนู่นเดินไปนู่น อย่าเข้าไปในสวนยุงเยอะ ยุงลายอ้าว ดึงกุญแจอีกแล้ว นะนะนะแล้วอย่าพึ่งลูกรอตาปอกหน่อไม้ให้ก่อน อ่าถอดเลยถอดกุญแจเลย อย่าพึ่งลูกรอตาไอ้ปอกหน่อไม้ให้ก่อน เดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ดอง เอาหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ดอง รอตาแป๊บนึงก่อนจ้า น้องมินจ๋ามันจะบาดมือหนูไปไปไปตาเอาหน่อไม้ให้เสร็จแล้วไปไป ไปลูกกลับบ้านกันจะได้ไปนอนหลับได้ยายจะได้หั่นหน่อไม้ดอง โอ้ยลูกสาวล่าแม่มันจะบาดมือไหนไหนลูกโอ้ไม้มันแตกไปไปไปเดินเดินนู่นนู่นตาเรียกที ไปไปบ้านกันไปนอนหลับ ยายจะได้ตากผ้าหั่นหน่อไม้ดอง ไปตาก็จะได้ทำงาน จับมาได้นะคันนะ อืม คันนะตาคันนะ ไปได้หน่อไม้แล้วไป ตาจับไม่ได้ลูกคัน ไปโอ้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 คันคันไปลูกไป กลับบ้านกันเลย <laughs> มามามา